พี่น้องเอ๋ย เสียงพิณหวานผ่านเถียงน้อย ดังลอยล่องต้องลงไหว ต้นเขาไกวในนาดอน อ่อนสายลมที่โหมนาว แค้นลองยาวเจ้าน้ำเล่ง เล่นไล่ขับสลับเปลี่ยน ผญาเคียงเสียงทรงอ่อนเป็นกลอนเกี่ยวเที่ยวปอนคำผญาหวาน ผ่านสัญญาหักยำยังนำทรงคงหมาย ป้อนทั้งไล่กายทั้งศิล บวกกินห้อยคอยเติมแต้ม หวังเติมแซมแต้มคาไว้ ใส่ห้อยหลังที่ตั้งต่อ ภาษาย่อนอกออ่าง สารใยไว้ในสิ่งควร อีเกียแดงสีน้ำส่วน ผูกบ่วงเกี่ยวเที่ยวสะกด บริบทจดคำสินเจือกลิ่งงามคอยตามเข้า ผู้ตามเงาเล่าเห็นพ้อง น้องไอสวรรค์นั่นคือซื้อ เป็นแอดถือหรือแอดรวม สวมบทอ้างทางแอดมิน อีกสาวนางผู้หวานลิน จากดอนทินบ้านหน้าขาม ผู้สาวงามน้ำของเขาสาวผู้ท่อนสะอ่อนไว้ วิธีให้บอได้อ้าง แต่ทางโลแม่นโกมวน เป็นคนขับขยับส่วน ให้ควรค่าละว่างาม สืบสารห้อยค่อยว่าอ้าง ประสานซอยค่อยขับ โพสสลับจับคำหวาน ผสานลงแม่นตรงนี้ สิ่งใดดีนั่นมีส่วน สิ่งใดควรล้วนมีซอย เป็นแอดมินตามกินห้อย ที่คอยเสริมนอเติมเข้า นั่งเว้าเล่าสู่ฟังซะแล้ว ครับสวัสดีนะครับสวัสดีเป็น EP ที่8นะครับสำหรับ ผญาหวานผ่านสัญญาฮักนะครับ สำหรับ EP นี้เสียงสิแปลกๆเนี่ย <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยสบายนะครับ ก็เป็นไข้หวัดนะครับแอดมินอีเกียแดงเป็นไข้หวัดจังไดได้ก็ขอโทษขออภัยในน้ำเสียงนะครับ แต่ว่าก็ยังอยากลงผญาไว้ให้พี่น้องได้ฟังนะครับเป็นการ โพสต์ลงเป็น EP ที่8นะครับ เป็นก่อนเดียวกับก่อนแนะนำตัวแล้วก็แนะนำทีมงานนะครับทีมงานในเพจของเฮาก็ เป็นผมกับแอดมินอีเกียแดงแห่งรัตติกาลนะครับหรือว่าน้ำมนต์คนเมืองพุทธนะครับ หลุดอีเกียแดงนะครับเป็นต้นตั้งตัวตั้งตัวตีนะครับในการผลิตผญาออกมานะครับผญาหวานพันสัญญาฮักนะครับแล้วก็มี ไอสวรรค์นะครับไอสวรรค์นี่ก็เป็นแม่บ้านนะครับ <laughs> พออยู่นี่ก็คือเป็นแม่บ้านของไอ อีเกียแดงนะครับเป็นผู้ ขยับซอยนะครับเพิ่นก็มักทั้งด้านนี้คือกันนะครับอีกผู้หนึ่งก็เป็นน้อง สาวผู้ทอนนะครับสาวผู้ทอนอีกผู้หนึ่งนะครับมีสามคนนะครับในทีมงานของเพจผญาหวานพันสัญญาฮัก นะครับเขาก็ เป็นคนคอยเติมแต่ง ศิลป์ ในด้านนี้นะครับก็ลงไว้พอได้เบิ่งได้แย่พอได้ฟังไปซะแล้วครับ แต่งลงไว้เรื่อยๆพอให้คนรุ่นใหม่รุ่นหลัง เข้ามา ได้ฟังได้เห็นนำกันนะครับนะก็เป็นการ สืบสาน ห้อยต่อไว้นะครับพอบอกให้เสื่อมให้สูญไปนะครับ เสียงกะ ตันแน่อยู่มื้อนี้นะครับก็ ฟังหูเรื่องแน่บ่หูเรื่องแน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับท่านคนหูนักหูผู้ปราชญ์ทั้งหลายนะครับ เว้ากับติดๆขัดๆแน่ จังไดได้ก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงขอบคุณทุกการไลค์ทุกการแชร์นะครับที่เราลงไว้ก็7 EP มาแล้วนะครับสำหรับผญาหวานพันสัญญาฮัก EP นี้เป็น EP ที่8ก็ขอบคุณทุกการไลค์ทุกการแชร์นะครับก็เป็นการ แชร์ไปก็ถือว่าเป็นการต่อยอดนะครับต่อยอดก็ให้คนอื่นได้ฮู้ ได้เห็นนำนะครับก็เป็นการมีส่วนร่วมนะครับส่วนร่วมในการเผยแพร่ ผญา ว่าผญาของเฮานะครับเป็นผญา เป็นคำโบราณเก่าๆเป็นคำอีสานเป็นกลอนอีสานนะครับก็หาเบิ่งได้ยากแน่ซุมื้อนี่ครับผม ก็เป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งที่ค่อยสืบสานต่อไว้นะครับ EP นี้ก็คงสิเป็น EP สั้นๆนะครับเสียงก็บ่ค่อยมีอย่างใดได้ก็ ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาแย่งนำกันนะครับ ก็ยังบ่ทันหลายนะครับแต่ละ EP ยอดเบิ่งก็ยังบ่ทันฮอดร้อยอยู่นะครับจังใดได้ก็ฝากไว้ในเด้อนะครับก็จังใดได้ก็ ฝาก ลูกในบ้านว่าในสวนไว้นำนะครับกับช่องน้อยๆของเฮานะครับ ออมสุข Family นะครับก็มีผญาแซมไปนำนะครับก็พยายามนะครับสร้างสรรค์ในสิ่งดีๆนะครับ หาสิ่งที่มีประโยชน์มาลงไว้ให้ได้รับฟังนำกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ลงไว้ส่ำนี้นะครับกราบคารวะทุกๆท่านนะครับก่อนครูบาอาจารย์หรือว่าพี่น้อง ป้องไปทุกผู้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ก็สู้อุปสรรคไปด้วยกันนะครับ พบพ้อกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับผม